ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
มะม่วง เย้3 โล 100หรือว่าฉันจะไปนั่งตรงนั้นดี 4:07เหรอคะ ตอนนี้เดินเล่นก่อนละกันนะคะเพราะว่าเพื่อนนัดกันประมาณ 5:30 6 โมงเธอ ฉันยังเหลือเวลาอีกเยอะแยะมากมายอลังการนะ เธอว่าฉันไปนอนนวดดีไหมหรือว่าจับตุ๊กตา หรือว่า ซื้อของ ไปไหนต่อ ที่นี่มันมีอะไรบ้างอะ ไปไหน <laughs> เดินเล่น อ้าว ฉันเจอเพื่อน ทำไมมาไวอ่ะ
ก็ มาจากกำแพงเพชรไงเลยเข้ามาเลย
โอ้ my god มาจากกำแพงเพชรเดี๋ยวฉันเข้าห้องน้ำแป๊บอย่ามานะจ๊ะ อ่ะ สำหรับ พวกสูที่เพิ่งเข้ามานะคะแล้วไม่รู้ว่าแพรกำลังทำอะไรอยู่นะคะ คือวันนี้แพรมีนัดซ้อมเต้นกับเพื่อนนะคะเป็นงานกลุ่มที่แพรไปเรียนพิเศษ ดังนั้น แพรเนื่องจากผู้ที่ว่างมากๆนะคะแล้วก็เสร็จธุระเร็วก็เลยมาเดินไลฟ์เล่นนะคะเมื่อกี้กินข้าวคนเดียวก็เลยเหงาไลฟ์ แต่ว่าสรุปเพื่อนมาแล้วเพราะว่าเพื่อนมาจากกำแพงเพชรนะคะขับรถมาตรงมาถึงกทม.ณจุดนี้ขอตัวลาทุกคนนะคะไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ